แต่งตัวดีเชียว แต่มายืนเก็บขยะอยู่เนี่ยนะ คนอะไรวะเนี่ย เอ๊ะนี่ เขาเป็นเจ้านายเหรอเนี่ย มีเลขาด้วยเว้ย
คุณครับ ดูนี่สิ ผมเอาขวดมาให้คุณอีกแล้วนะ
โห ขวดเยอะจัง ขอบคุณนะคะ
คุณก้า ทำไมคุณเก็บขวดมาให้เขาทุกวันแบบนี้ แล้วไม่เอาเงินให้เขาเลยล่ะ
ผมเคยเอาเงินให้เขาแล้วครับ แต่พอเอาให้เขา เขาก็ไม่รับไว้ เขาน่าจะมีปัญหาที่ตรงนี้ครับ ป่ะ เราไปกันเถอะ คุณแอน ผู้หญิงที่ชอบเก็บขวดอยู่ตรงนี้ เขาไปไหนละ
ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ฉันขับรถผ่านที่นี่หลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่เจอตัวเขาเลยค่ะ
งั้นเราไปหาถามคนแถวนี้ดูเถอะ คุณครับ คุณเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบเดินมาเก็บขวดแถวนี้ไหมครับ
เคยเจออยู่นะครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาไปไหนแล้วครับ
เขาไม่ได้มาที่นี่ประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับ ผมได้ข่าวว่าเขาไม่สบายครับ เขานี่ช่างเป็นคนที่น่าสงสารจริงๆเลยนะครับ
ได้ครับ ผมกำลังจะไปหาคุณแล้วครับ คุณครับ คุณตามผมมา มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่มีเรื่องอะไรค่ะ
คุณครับ คุณมีเรื่องอะไรหรือเปล่า หรือคุณมีปัญหาอะไร บอกผมได้นะ เดี๋ยวผมช่วยเหลือคุณเอง
คือ แบบนี้ค่ะ ฉันมีน้องสาวอยู่คนนึง ซึ่งฉันรักเขามาก เราสองคนพี่น้องดูแลพึ่งพากันมาตลอด แต่เมื่อ10 เดือนก่อน น้องสาวฉันเขาไม่สบายป่วยหนัก น้องสาวฉันเขาเป็นคนดีมากเลยนะคะ ก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไป เขาเอาหัวใจของเขาเองบริจาคให้คนอื่นด้วยค่ะ
พี่คะ พี่ชายหนูล่ะ พี่ชายคนนั้น พี่ชายหนู เขาไม่ผ่านมาแถวนี้เลย เขาหายไปไหน พี่ชายของหนู
เจ้านายฉันเขามีโรคหัวใจทางพันธุกรรม ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ คุณหมอบอกว่าถ้าเขายังหาหัวใจที่เหมาะสมกับร่างกายไม่ได้อีกแล้วก็ เขาเหลือชีวิตอีกไม่นานแล้วค่ะ
พี่แป๊ะ หนูเซ็นเอกสาร เรียบร้อยแล้วนะคะ หนูรบกวนเอาอันนี้ให้คุณหมอด้วยค่ะ พี่แป๊ะ พี่อย่าเสียใจไปเลยนะ พี่ต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ
ได้ ต่อไปนี้พี่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันนะ เออ น้องรอพี่แป๊บนะ เดี๋ยวพี่ไปเอาเค้กมาให้ วันนี้วันเกิดน้องอ่ะ น้องอธิษฐานสิ
ถ้าชาติหน้ามีจริง หนูขอให้ หนู มีอายุรอดพ้น ถึง20เอ๊ะหรือว่า30ดี แต่ชาตินี้หนูยังไม่เคยได้สัมผัสถึงความรักเลย แม้แต่มือผู้ชายหนูก็ยังไม่เคยจับ ใช่ไหม และที่สำคัญต่อไปนี้ หนูจะไม่ได้อยู่เคียงข้างพี่แล้วนะ หนูขอให้พี่ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ความฝันสุดท้ายของหนู หนูอยากให้พี่มีชีวิตที่ดี พี่ อย่าเสียใจ แล้วก็ อย่าเศร้ากับเรื่องของหนูเลยนะคะ ถ้าหนูจากโลกนี้ไปแล้ว พี่แป๊ะอย่าลืมหนูนะคะ หนูอยากให้พี่แป๊ะ จดจำแต่เรื่องดีๆ ที่เรามีต่อกันนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณครับ
น้องปุยฝ้าย